สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบห้า ลูกค้าแจ้งว่าจอดไม่เย็นวิ่งถึงจะเย็นนะคะ ตรวจเช็คแล้วพบว่าน้ำยารั่ว ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมไฟฟ้าเป่าหน้าแผงคอนเดนเซอร์แอร์ คอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์หน้าและกรองอากาศแอร์นะคะ และถอดคอยล์เย็นหลังออกมาเช็คสภาพนะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะ ช่างได้ถอดคอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกตัวคอยล์เย็นหน้าหลังออกมาแล้วนะคะ เคสเปลือกตู้แอร์หน้าหลังที่ถอดออกมาเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเช็ครั่วคอยล์เย็นหน้านะคะ คอยล์เย็นหน้ารั่วจริงตามที่ช่างประเมินนะคะ จุดที่มีฟองอากาศขึ้นมาจะเป็นจุดรั่วค่ะ คอยล์เย็นหลังเช็คแล้วไม่รั่วนะคะ เราล้างทำความสะอาดคอยล์เย็นหลังให้ด้วยค่ะ ภาพมอเตอร์พัดลมไฟฟ้าเป่าหน้าแผงคอนเดนเซอร์แอร์เก่าใหม่ คอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์เก่าใหม่และกรองอากาศแอร์เก่าใหม่ และจะส่งให้ลูกค้าดูทางบ้านเขียวนะคะ เราติดตั้งทำฟองน้ำเคสเปลือกตู้แอร์หน้าหลังให้ใหม่ด้วยนะคะ ประกอบตัวคอยล์เย็นเข้ากับเซ็ตตู้แอร์หน้าหลังเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก่อนประกอบกลับนะคะ เราจะทำการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ด้วยค่ะ ประกอบเสร็จนะคะ เราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้า เราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ